บริษัทพระเครื่องเมืองไทย T-Amulet Center ที่พี่โทนทำพิพิธภัณฑ์ที่พี่โทนทำเปิดหรือยัง museum เสร็จหรือยังพระแบบนี้เราไม่ได้รับเช่าเพราะว่ามันยังไม่มีความนิยมถูกปลอมบัตรรับรอง ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านครับที่อยู่ในเพจโทนบางแคแล้วก็อยู่ทาง YouTube นะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับผมมี เรื่องอยากเล่าใช้คำว่าเรื่องอยากเล่าแล้วกันนะครับพอดีมีคนถามเข้ามาหลายๆคนว่าตอนนี้ บริษัทพระเครื่องเมืองไทย T-Amulet Center ที่พี่โทนทำพิพิธภัณฑ์ที่พี่โทนทำเปิดหรือยัง museum เสร็จหรือยังต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมเข้าทำออฟฟิศเนี่ยเข้าทำงานแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเสร็จแล้วไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ระหว่างนี้เราก็ยังให้บริการเรื่องของการออกบัตรรับรองนะครับออกบัตรรับรองเอ็กซเรย์พระเครื่องนะครับรับเช่าพระเครื่องในสถานที่แห่งนี้นะครับแต่ว่าการรับเช่าพระเครื่องเนี่ยต้องนัดคิวจาก ไลน์ แอปพลิเคชันนะครับ ไลน์ แอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องนัดล่วงหน้าทาง ไลน์ นะครับส่งพระมาดูก่อนถ้าผมสนใจแล้วค่อยค่อยค่อยเดินทางมาตอนนี้กลับมาที่เรื่องของบัตรรับรองครับ มีหลายท่านถามว่าทำไมต้องทำบัตรรับรองกับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยผมบอกเลยว่าบริษัทพระเครื่องเมืองไทยโดยผมโทนบางแคเนี่ยออกบัตรรับรองมา ปีนี้ก็เป็นปีที่ปีที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับปีที่สี่นะครับของเราเนี่ยได้รับได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามมากนะครับแล้วก็ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศคนจีนหรือสิงคโปร์หรือว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะเรียกทีกะทีกาดอ่าทีการ์ดนะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของการให้การยอมรับนะครับแล้วต้องบอกว่าระหว่างนั้นพอมันมีความนิยมมากขึ้น เรามีปัญหาเรื่องของการ ถูกปลอมบัตรรับรองนะครับเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบบัตรรับรองเนี่ยมาถึงสี่เวอร์ชันแล้วและเบอร์เวอร์ชันที่ใช้ตอนนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ถามว่าทำไมต้องทำบัตรรับรองกับผมนะครับ มันมีตรงนี้ครับบัตรรับรองของผมเนี่ยมันมีแบบ Gold Card Gold Card ก็คือการรับรองแบบประกันราคาซื้อ นะครับไม่ว่าพระของท่านจะเป็นรูปแบบไหนถ้าได้ออกรับรอง Gold Card ไปแล้วคือบัตร Gold Card ไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะได้การันตีคือพระของท่านจะมีราคาประเมินทันทีและไม่มีกำหนดระยะเวลาการรับซื้อนะครับแต่ขอให้พระอยู่ในสภาพเดิมของวันที่ท่านมาออกบัตรเท่านั้น นั่นคือ Gold Card อ่าแต่ Silver Card เป็นการรับรองพระแท้แต่ไม่ได้ประกันราคาคือต้องบอกงี้ อ่าอย่างพระใหม่พระเพิ่งออกได้ปีหนึ่งสองปีเนี่ยพระแบบนี้เราไม่ได้รับเช่าเพราะว่ามันยังไม่มีความนิยมแต่บางท่านอยากจะรู้ว่าเก๊หรือแท้นะครับอย่างชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่สนใจว่าพระใหม่หรือพระเก่าเขาอยากรู้แค่ว่าเก๊หรือแท้เพราะนั้นเราจะมีอยู่สองเวอร์ชันคือ Gold Card แบบประกันราคาให้ท่านกับ Silver แบบบอกให้ท่านว่าแท้เท่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องออกบัตรรับรองพระแท้กับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยของเรานะครับมันคือการการันตีว่าพระของท่านแท้ และพระของท่านขายได้ครับ นี่คือประเด็นนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นพระที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับ เรามีการออกแบบพรีเมียม และมีการประกันราคาด้วย มีการเป็นออกเป็นเล่มเป็นสมุดประจำองค์พระเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันข้างหน้าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี รูปแบบที่ล้ำกว่านี้นะครับ รอติดตามผลงานกันนะครับ ก็น่าจะประมาณต้นปีหน้า แต่ตอนนี้ยังโกการ์ดประกันราคาสามารถออกกับเราได้นะครับ และ T Amulet Center ยังให้การบริการเอ็กซเรย์พระเครื่องนะครับ รับเช่าพระเครื่อง รับจัดหาพระเครื่องต่างๆ นานามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพจโทนบาง เค FC บริษัทพระเครื่องเมืองไทย ตอนนี้เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ T Amulet Center นะครับ ตาม location ที่ปักหมุดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครอยากปล่อยพระเช่าส่งมานี่นะครับ ไลน์ แอปพลิเคชันส่งมาทาง ไลน์ แอดนี้นะครับ อันไหนสนใจติดต่อกลับแล้วนัดกันมาดูกันนะครับ วันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ เข้ามาให้การสนับสนุนตลอดเวลานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ Facebook ก็คนติดตามหนึ่งล้านสี่แสนกว่าคน YouTube ก็มีคน Subscribe สี่แสนและมีคนมียอดวิวล้านกว่าแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไปติดตามกันนะครับ วันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 